สวัสดีครับ ผมชื่อป๊อปนะครับ หรือที่จริงชื่อพิสิทธิ์อิทธิพงศ์นะครับ เป็น Assistant Fitness Manager ของ True Fitness นะครับ สาขา Central World นะครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตท่าการออกกำลังกายโดยใช้ Barbell นะครับ ซึ่งท่าแรกนะครับจะเกี่ยวกับหัวไหล่นะครับ หรือ shoulder นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนแรกนะครับก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับ เราต้องรู้หลักในการที่เราจะจับอุปกรณ์ก่อนนะครับ การจับอุปกรณ์นะครับ ก็คือเพื่ออะไรเพื่อ save ความปลอดภัยของการออกกำลังกายนะครับงั้นท่าการจับต่างๆ ต้องมีการ strict นิดหนึ่งด้วยนะครับเวลาจับก็คือเราต้องย่อขาลงนะครับ หลังตรงนะครับ จับบาร์ให้อยู่ประมาณช่วงหัวไหล่นะครับ เราดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมา สำคัญที่สุดนะครับ การวางเท้านะครับ หลังแล้วก็ body ตรงบริเวณช่วงกลางลำตัวจะต้อง safe ความปลอดภัยด้วยนะครับ วิธีการก็คือนะครับ เราจะต้องงอแขนจากตัว Barbell ขึ้นมาที่อกบนอลองงอขึ้นมาครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อตั้งท่าแรกของการเริ่มของการเล่นหัวไหล่นะครับ ต่อไปก็คือดันขึ้นไปนะครับ เวลาเราออกแรงนะครับ โอเคดันขึ้นไปให้สุดเลยนะครับ ระยะสำคัญนะครับ ลงมานะครับ โอเค ต่อเนื่อง นะครับ ออกแรงหายใจออกนะครับ คือพยายามอย่ากกั้นหายใจในการออกกำลังกายนะครับ ลงเป็นจังหวะนะครับ ไม่เหวี่ยง นะไม่เร็วจนเกินไป แล้วก็ไม่ช้าจนเกินไป นะครับ อ่า โอเคนะครับ พอเราเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จับดัมเบลลงนะครับ แล้วก็ผ่อนโดยใช้การ save เหมือนเดิมนะครับ ก็คือย่อขาลงแล้วก็วางดัมเบล นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ staff ของผมนะครับ สาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณสิบครั้งนะครับอลองดู อืม อืม ทีหนึ่ง โอเค สำหรับการออกกำลังกายทุกๆโปรแกรมนะครับในท่าการออกกำลังกายนะครับทุกๆท่าต้องมีการดีไซน์โปรแกรม นะครับในการดีไซน์โปรแกรมนะครับมีต้องมีการกำหนดในเรื่องของ ท่าเล่นนะครับกำหนดเรื่องของน้ำหนัก นะครับจำนวนครั้งนะครับ ทุกๆท่าในการออกกำลังกายนะครับเมื่อเรากำหนดน้ำหนักแล้วนะครับให้พอดีกับตัวผู้บริหารออกกำลังกายนะครับพอดีแล้วปุ๊บนะครับในเรื่องของการดีไซน์ครั้งนะครับประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งนะครับเซตประมาณ สามถึงสี่ เซต นะครับ เล่นให้พอเหมาะกับสมรรถภาพของเรานะครับอย่าให้เกิดการบาดเจ็บนะครับต้องดูด้วยว่าเราพักผ่อนเพียงพอไหมนะครับรับประทานโอเคไหมนะครับตรงนี้ต้องควบคู่ไปด้วยนะครับ